สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Modern Mo เราจะมาคุยกันเรื่องของ เอ่อฮวงจุ้ยนะคะ หรือภาษาอังกฤษเราเรียกมันว่า Fengshui เนาะ ซึ่งตัว Fengshui หรือฮวงจุ้ยเนี่ย ความหมายของมันจริงๆแล้วก็คือสภาวะแวดล้อมนะคะ หรือการอยู่อาศัยให้สอดคล้องกับสภาพแวดล้อม ซึ่งในคติของชาวจีนเนี่ยมีลักษณะที่ใกล้เคียงกับสถาสถาปัตยกรรม ซึ่งคำว่าฮวงจุ้ยหรือว่า Fengshui เนี่ย ความหมายตรงตัวก็คือฮวงก็หมายถึงลมนะคะ ส่วนจุ้ยเนี่ยก็คือหมายถึงน้ำ ซึ่งเราจะออกเสียงตามจะตาม ภาษาจีนแต้จิ๋วเนาะ ฮวงจุ้ยเนี่ยนะคะ ก็อาศัยหลักการไหลเวียนของพลังงานบนผืนโลกนี่แหละ ที่เราเรียกอีกอย่างว่าชี่นะคะ โดยที่เราเปรียบให้เข้าใจได้ง่ายก็คือ การเปรียบเทียบกับธรรมชาติของไหลที่เรารู้จักกันดี ซึ่งก็ได้แก่ธรรมชาติของลมและธรรมชาติของน้ำ ซึ่งในการนักพยากรณ์ฮวงจุ้ยเนี่ย หรือที่เราเรียกกันว่าซินแสหรือว่า Fengshui master เนี่ยนะคะ เราก็จะต้องอ่านพลังงานของชี่ แล้วก็แหล่งที่มาของชี่ให้ออก เพื่อที่จะเสริมการนำเข้า ทำลายการปิดกั้นให้ชี่ที่ดีเนี่ยสามารถเข้าได้และถ่ายเทชี่ที่เสียเนี่ยหรือปิดกั้นชี่ที่เสีย ไม่ให้เข้าสู่สถานที่ที่เราพำนักอยู่ได้นะคะ ทีนี้ศาสตร์นี้มาจากไหน ศาสตร์นี้มาจากประเทศจีน ดังนั้นนะคะ ผู้ที่ศึกษาและอาจารย์ก็จะมักจะใช้เครื่องรางที่มาจากประเทศจีนร่วมด้วยในการแก้ฮวงจุ้ยนะคะ ซึ่ง ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย การที่เราจะสร้างสภาพแวดล้อมตามหลักฮวงจุ้ยนั้นนะคะ มันก็จะแตกต่างของแต่ละเขตของโลก เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าสภาพภูมิอากาศของแต่ละประเทศแต่ละพื้นที่เนี่ย มันแตกต่างกันนะคะ ส่วนในเรื่องของพิธีกรรมจีนเนี่ย จึงจะมีบทบาทกับฮวงจุ้ยกับทุกประเทศ ซึ่งเป็นเรื่องที่เราจะต้องพิจารณากันเป็น เป็นเคสเคสไปนะคะ ทีนี้ในบ้านเมืองไทยของเราเนี่ย เรือนไทยบ้านเรือนไทยสมัยก่อนเนี่ย เราถือว่าจัดถูกหลักฮวงจุ้ยไหม เออ ก็ ถ้าเกิดมันเอื้ออำนวยกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่นะคะ แล้วก็คนอยู่มีความสุขอยู่แล้วไม่ร้อนมีลมถ่ายเทมีอากาศถ่ายเทอยู่เนี่ย ก็ถือว่าถูกหลักฮวงจุ้ยนะคะ ทีเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยบ้านเรือนไทยเนี่ยอาจจะไม่เหมาะ กับสถานการณ์ปัจจุบันเท่าไหร่นักอะเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าราคาสูง ทีเนี้ยทางด้านสถาปนิกเนี่ยก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนกันตาม ตามตามวิวัฒนาการของการดำรงชีพอะนะคะ ซึ่งมันก็จะรวมด้วยกับ อืม มันก็จะรวมไปถึงการจัดการที่แบบ มีหลายองค์ประกอบด้วยกันนะคะ เช่นการใช้งาน ทีเนี้ยพื้นที่การใช้งานแล้วก็อารมณ์ของผู้ที่อยู่อาศัยเนี่ย อารมณ์ของคนเนี่ยก็จะมีส่วนของมีส่วนเกี่ยวเนื่องกับดวงชะตาเนาะ รวมถึงวันเดือนปีเกิดแล้วก็ดวงดาว เรายังอาจจะใช้หลักเชิงของจิตวิทยาด้วยนะคะ ดังนั้นฮวงจุ้ยจริงๆแล้วอ่ะ เราต้องดูด้วยว่า หนึ่ง การแก้ฮวงจุ้ย ในการที่เราจะเอาพวกเครื่องรางของขลังหรือวัตถุต่างๆมาแก้ฮวงจุ้ยที่เป็นเป็นความเชื่อเนี่ย เราต้องดูด้วยคือฮวงจุ้ยเนี่ยไม่ใช่ว่าเรามีเงินแล้วสักแต่ว่าซื้อของมาแต่งฮวงจุ้ยจะต้องเน้นถึงความเหมาะสม ความสวยงามประโยชน์ใช้สอยเป็นหลักนะคะ ซึ่ง ถ้าเราแบบแก้อะไรไม่ได้จริงๆเนี่ย เหนือขึ้นไปอีกอะ ถ้าเราแก้แล้วมันไม่มีอะไรดีขึ้นเนี่ย สุดท้ายจะเป็นการแก้โดยฮวงจุ้ย การตั้งของเครื่องรางของขลังก็ดี สุดท้ายเหนือสิ่งพวกนี้มันก็ยังมีกรรมอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นฮวงจุ้ยเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเกิดจะให้ Modern Mu เอ่อ describe แบบ แบบแบบคร่าวๆก็คือฮวงจุ้ยหรือ Fengshui เนี่ยก็คือ มันจะช่วย create โอกาสในการที่เราจะรอดจากโรคภัยไข้เจ็บหรือว่ารอดจาก อุปสรรคทั้งหลายในชีวิต แต่ถามว่าจัดฮวงจุ้ยแล้วรวยไหม ไม่รวยนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าเกิดมัน มันมีอะไรที่มันทำให้ชีวิตเราสะดุด แล้วการเปลี่ยนฮวงจุ้ยมันก็อาจจะช่วยเพิ่ม เอ่อ ด้วย ด้วย ด้วยพลังงานทั้งหลายแหล่ มันก็จะช่วยเพิ่มโอกาสในการรอดของ ของปัญหาที่เรากำลังพบเจออยู่ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนที่แก้ฮวงจุ้ยแล้วจะรวยทุกคนนะคะ ถ้าเราไม่ทำมาหากิน เรา เราแก้ฮวงจุ้ยยังไงก็ไม่รวยค่ะ แต่ว่ามันอาจจะช่วยในเรื่องของพลังงานส่งเสริมกับวันเดือนปีเกิด รวมถึงหลักจิตวิทยาเมื่อเรามีความเชื่อ นั่นก็คือการที่เราเอาความ เอาจิตวิทยา เอาจิตของเราไปผูกกับความเชื่อว่าฉันทำตรงนี้แล้วจะดี มันจะทำให้เรารู้จักในการคิดบวกนะคะ ว่าอย่างน้อยเราก็จะเชื่อแน่นหนาว่าโอเคฉันเปลี่ยนแล้วชีวิตฉันต้องดีขึ้น มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเออชีวิตมันดีเนาะ แต่จริงๆแล้วทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็กรรมด้วยนะคะ แต่ว่าการจัดตามหลักฮวงจุ้ยก็เป็นการเหมือนคล้ายๆกับเอ่อเรื่องการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ในเมื่อเรามีความเชื่อว่าเราทำแล้วจะดี พอเราคิดว่าเราทำแล้วจะดี จิตเราครึ่งหนึ่งก็เชื่อไปแล้วว่าเราจะดี เราก็จะเริ่ม ค่อยๆรู้สึกว่าเออมันต้องดี พอมันต้องดีปุ๊บ ทุกอย่างมันก็จะดี เพราะทุกมันเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวผู้อยู่อาศัยด้วยนะคะ ฉะนั้น การจัดฮวงจุ้ยเนี่ยมันแล้วแต่พิจารณาของแต่ละบุคคลนะคะ ลองเอาไปพิจารณากันดู แต่ว่าก็ พิจารณากันด้วยสตินะคะ สติและกำลังที่เราสามารถจ่ายได้นะคะ ฝากไว้เท่านี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ